สวัสดีนะคะทุกคน มาทำกวาดใบไม้นะคะ เอ่อกระตากฝนนี่แหละค่ะ เพราะว่ามันจะได้ไม่เป็นขี้ฝุ่นนะคะ <laughs> ยอมเปียกดีกว่าเป็นฝุ่นเนาะ เป็นฝุ่นแล้วไอจามมากเลยค่ะ ก็เดี๋ยว <laughs> ไลฟ์ไปด้วยกันเลยนะคะ เลิกงานมาก็ กินอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ก็เลยมา เอ่อ เห็นฝนตกก็เลยอยากจะทำไอ้นี่ค่ะ กวาดใบไม้นะคะ ใคร <laughs> ฝากด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปทำด้วยกันนะคะ <laughs> ดูคนให้อาหารนกไปแล้วนะคะ เมื่อกี้นี้ อืมกวาดเป็นกวาดไปได้นิดนึงแล้วค่ะเมื่อกี้นี้กวาดไปนะคะ ใบไม้ต้นไม้หญ้าจะได้ขึ้นค่ะใบไม้เยอะเลยนะคะอืมได้ชม มีอันดีๆมันจมหิมะนะคะ มีแต่อย่างนี้ค่ะ ฝากกด Saranya Thaemphudsa ด้วยนะคะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ เป็นกำลังใจ หญิงไทยในสวีเดนนะคะ เลิกงานมาก็ ดีใจนะคะทำงานอยู่บ้านค่ะ เลิกงานมาก็ทำงานบ้าน หิมะยังไม่ละลายนะคะ เปียกได้ใจเลยค่ะเปียกเปียกเปียก ทำงานตากฝนนะคะ จะได้ไม่ฝุ่นค่ะ หิมะก็ยังไม่ละลายนะคะ ทำไม่ค่อยได้ดีเลยค่ะ เพราะว่า อืม อันนี้มันสั้นไงคะ มัน มันไม่ยาว ค่อยๆทำไปค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราไป ดู โอ้ย เปียกหมดแล้วค่ะ เปียกหมดแล้ว เดี๋ยวไป ดูฝนมั้ง ดู ลมดูฝนนะคะ ชม ลมชมฝนไปด้วยกันค่ะ เปียกๆ มีบ้ากว่าเรา บ้า อืม เอาไอ้กล่องนะคะ คุม เพราะว่าเดี๋ยวโทรศัพท์เปียก อืม อู้ ทำไม อืม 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 เปียก <laughs> นกนะก็เงียบนะคะ โอ้ย เปียกหมดแล้ว เปียก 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 เปียกค่ะ เปียก วันนี้ทำงาน เอ่อ ไม่ค่อย วันนี้ ล้างรถนะคะ วันนี้ล้างรถค่ะ อืม งานหมดเร็วไงคะ ก็เลย ดีกว่าอยู่เฉยๆ ล้างรถนะคะ อืม พนักงานขับรถก็ต้องล้างรถค่ะ ดูแลซ่อมแซมนะคะ เติม เอ่อ เติม เอ่อ เรียกอะไรล่ะ น้ำ ยาทำความสะอาด อืม เขาเรียกอะไร อืม ภาษาไทยก็ลืมนะคะ แย่มากเลย อะไรจะขนาดนั้นนะคะ เอ่อ ที่ล้าง อืม ที่ ที่เขาล้างรถนะคะ น้ำยา ล้างรถเนาะ เนาะ น้ำยาปัดกระจกอะค่ะ อืม อืม ฝากด้วยนะคะ หญิงไทยในสวีเดน เปลี่ยนคอนเทนเนอร์นะคะ <laughs> เปลี่ยนคอนเทนเนอร์เล็กนะคะ ไม่ใหญ่มาก ปานกลางนะคะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ เปียกฝนเดี๋ยวจะเข้าบ้าน ไปอาบน้ำอาบท่าเตรียมตัว ทำอาหารห่ออาหารไว้แล้วค่ะ เดี๋ยวจะเตรียมตัว พักผ่อนนะคะวันนี้ เจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีมีความสุขนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ